คำว่ารักแม้เคยได้ยินจากปากแต่ฉันไม่เคยรู้สึก
สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับผมมีข่าวเล็กๆน้อยๆนะครับผมที่จะมาอัปเดตให้ทุกคนเนี่ยได้หูผึ่งแล้วก็แบบว่าตาตื่นกันนะครับแต่ว่าไม่รู้ว่ามันเป็นเรื่องราวที่มันจริงเท็จแน่นอนแค่ไหนนะครับอาจจะเป็นข่าวโคมลอยของใครสักคนหนึ่งนะครับผมแต่ว่าก็เป็นสิ่งที่เขานะครับผมนำมาให้ทุกคนเนี่ยได้รับรู้รับฟังกันนะครับก็ต้องบอกว่าเรื่องนี้นะครับผมเป็นข่าวของละครเรื่องใหม่ของพี่กบสุวนันท์นะครับผมเขาบอกว่าเริ่มถ่ายทำแล้วเรียบร้อยนะครับผมเป็นเครดิตนะครับผมจากเว็บพันทิปนะครับเดี๋ยวผมจะติดลิงก์ไว้ด้านล่างนี้นะครับด้านล่างต้องกระดกลิ้นเลยวะนะครับผมชอบมีปัญหาเรื่องการกระดกลิ้นรอเรือรอลิงนะเออช่างมันช่างมันข้ามมันไปนะครับอันนี้นะครับผมเขาบอกว่าได้เนื้อหานะครับผมมาจากใน IG ของพี่หน่อยวงเล็บขออนุญาตปิดชื่อ IG น่าจะเป็นกบสุวนันท์กับค่ายดาราวิดีโอไม่ทราบว่าเรื่องอะไรเห็นว่าถ่ายทำแล้วด้วยใครรู้บ้างตอบทีนะครับแล้วก็เป็นรูปนะครับผมที่แคปมาจาก IG ของคนที่ชื่อหน่อยนะครับผมพี่หน่อยนะครับมีคนไปคอมเมนต์นะครับผมว่าอยากเห็นละครพี่กบลงสื่อบ้างจังแล้วก็เจ้าของ IG นะครับผมพี่หน่อยเนี่ยเขาก็ได้ตอบว่าจัดให้ค่ะนะครับอันนี้เนี่ยถ้าใครรู้ว่าพี่หน่อยไหนเนี่ยก็ลองคอมเมนต์กันดูนะครับผมพี่หน่อยเนี่ยอาจจะเป็นผู้จัดหรือเป็นผู้กำกับหรือเป็นผู้จัดการส่วนตัวหรืออะไรก็ได้นะครับผมที่ใครหลายๆคนเนี่ยอาจจะรู้จักนะอันนี้เนี่ยผมไม่รู้ข้อมูลนะครับผมใครเนี่ยรู้เนี่ยคอมเมนต์ลงมาเลยแล้วก็มีคนมาคอมเมนต์อีกนะครับผมก็บอกว่าละครพี่กบเมื่อไหร่จะเปิดกล้องครับพี่หน่อยแล้วก็พี่หน่อยเนี่ยเขาก็ตอบว่าเริ่มถ่ายแล้วค่ะอ่าอันนี้ก็เป็นนะครับผมเนื้อหาจาก IG เล็กๆน้อยๆนะครับผมของพี่หน่อยนะครับที่เกี่ยวกับกบพี่กบสุวนันท์นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราเนี่ยจะมาไล่อ่านคอมเมนต์ในทุกๆคนเลยนะครับผมว่าเขาเนี่ยแสดงความคิดเห็นกันยังไงกับเรื่องนี้นะครับผมก็จะมีคนเนี่ยที่เขาตอบว่าฮ่าฮ่างงมากถ่ายกันแบบไหนช่องเจ็ดกลัวละครมีกระแสเหรอกลัวดังเหรอนะครับแล้วก็จะมีคนบอกว่าเดี๋ยวแอดเกียนก็คงมาบอกฮ่าฮ่าช่องเจ็ดกลัวละครดารามีกระแสเลยปิดเงียบกริบกลัวคนจะรู้ว่าทำละครใหม่ไม่เข้าใจจริงๆถึงว่าดาราย้ายช่องตลอดเพลียมากอ่าอันนี้ก็เป็นคอมเมนต์ส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็มีคนบอกฮ่าฮ่า นี่เราแฟนช่องตกใจมาก คือเงียบมาก ยอมละช่องเจ็ดไหว้ละ ถ้าจะปิดข่าวได้มิดชิดขนาดนี้ ฮ่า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 ยอมใจ จะครึ่งปีแล้ว เมื่อไหร่จะมีรายละเอียดละครเรื่องใหม่บ้าง ฮ่าฮ่าอ้าว ถ่ายแล้วซะงั้น เรื่องอะไรวุ้ย แล้วก็มีคนมาใบ้นะครับผมเขาบอกว่าใบ้ให้นิดนึง พระเอกอิสระนางเอกกำลังมีผลงานออกอากาศตอนนี้ ส่วนกบเนี่ยเป็นตัวเดินเรื่องร้ายมากๆนะครับ เขาบอกว่าเป็นนางเอกที่กำลังออกอากาศตอนนี้หรอ มีใครอ่ะ มีฮาน่าหรอครับผมที่กำลังออกอากาศกุหลาบเกาะเพชรหรอ เกตการเก้าหรอครับผมเรือมนุษย์หรอ หรือว่าจะเป็นโบเบลดาหรอครับที่กำลังจะเข้าละครที่กำลังจะเข้า หรือจะเป็นเพลงรักเพลงปืนหรอเปรี้ยวทัศนียาเนี่ยที่ยังไม่จบขวัญอุสามณีหรอไฟหิมะหรออ่ะอันนี้ก็คือการเดานะครับผมนางเอกที่มีผลงานออกอากาศตอนนี้นะครับแล้วก็มีคนมาตอบคอมเมนต์นี้นะครับผมบอกว่าโอ๊ยอยากรู้แล้วหลังไมค์ได้ไหมฮ่าแล้วก็มีคนมาตอบว่าอีกแล้วหรอตู่ตั้งแต่วงเวียนหัวใจแล้วนะแล้วก็มีคนมาตอบคอมเมนต์นะครับบอกว่ามโนตลอดออกมาใบ้ตอนที่คนอื่นเขาเอาข่าวมาลงแล้วก็มีคอมเมนต์ต่อมานะครับผมก็บอกว่าชลาลัยไหมเรื่องชลาลัยไหมนะครับผมก็บอกว่าชลาลัยเป็นละครแนวไหนหรอครับอันนี้มีคนมาถามต่อนะครับผมต่อมาครับก็มีไปถาม IG คุณกบกันดีกว่าชลาลัยกบไม่ไวเกินบทไป วงเล็บไม่หน่อยเหรอเออระดับกบสุวนันท์กลับมาเล่นทั้งทีถ่ายทำบ้างแล้วแต่ช่องเจ็ดยังไม่ประกาศชื่อเรื่องนักแสดงร่วมไม่ออกสื่อไม่อะไรเลยอะไรของช่องเจ็ดเนี่ยคือกลัวมีกระแสกลัวคนพูดถึงอะไรวะ แปลกจริงๆฮ่าฮ่าช่องเจ็ดกลัวความลับรั่วไหลเลยต้องปิดไว้จ้าเหมือนเพลิงเสน่หาอ่ะก็ยังไม่เปิดตัวว่าเป็นนุ่นเล่นจนมีคลิปเบื้องหลังการถ่ายทำเห็นหลังนุ่นแวบๆก็ยังเงียบจนสุดท้ายช่องก็ออกมาประกาศอย่างเป็นทางการและบวงสรวงไปเมื่อวานนี้เองช่องและค่ายคงรออะไรให้ชัดเจนก่อนค่อยประกาศละมั้งอ้าวเหรอถ้าถ่ายทำแล้วก็ดีนะเพราะอยากดูละครพี่กบไวๆแล้วแต่ช่องเจ็ดคงอยากปิดไว้ก่อนกลัวเปิดเผยออกมาเจอคำวิจารณ์แย่ๆละมั้งตอนนี้มีกบนุ่นยุ้ยที่ comeback ช่องเจ็ดแล้วเหลือพี่อ้ำนี่แหละเมื่อไหร่จะรับละครเนาะหลายๆเรื่องนักแสดงในเรื่องชอบไม่แน่นอนเปลี่ยนบ้างอะไรบ้างก็คงรอให้ถ่ายไประยะหนึ่งแล้วค่อยประกาศนั่นแหละจะรีบอะไรกันนักหนาอันนี้ก็เป็นคอมเมนต์นะครับผมทั้งหมดนะครับผมของนายพันทิปนะฮะที่ทุกอ่าเอามาอ่านให้ทุกคนฟังนะครับซึ่งไม่รู้ว่าเรื่องนี้นะครับผมก็จะเชื่อถือได้มากน้อยแค่ไหนนะครับผมแต่ว่าก็ต้องรอนะครับผมยังไม่รู้ด้วยว่ามันเป็นเรื่องอะไรนะครับผมยังไงก็ต้องรอลุ้นกันไปหลายคนเนี่ยก็รอลุ้นนะครับผมละครของพี่กบสุวนันท์นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยละครที่พี่กบเนี่ยกำลังถ่ายทำอยู่ก็จะเป็นละครกับทางช่องโมโนยี่สิบเก้านะครับที่ผมเคยทำคลิปไปนะครับผมอันนั้นเนี่ยก็เล่นคู่กับพี่บุ๊กด้วยนะครับผมโอเคครับเนื้อหาก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับผมเนื้อหาเกี่ยวกับ มีคนเนี่ยไปคอมเมนต์ถามกับ IG ของคนที่ชื่อพี่หน่อยนะครับผมแล้วเขาก็บอกว่า ตอนนี้เนี่ยมีละครของพี่กบเนี่ยถ่ายทำเริ่มถ่ายทำไปแล้วนะครับแต่ว่าไม่มีใครรู้เลยว่าเรื่องอะไรนะครับเขาปิดข่าวเงียบมากๆนะครับลุ้นกันต่อไปนะครับผมว่าจะเป็นเรื่องอะไรใครมีความคิดเห็นอะไรยังไงนะครับผมคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้นะครับผมแชร์ความคิดเห็นกันได้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กันด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ
คำว่ารักมาเคยได้ยินจากปากแต่ฉันไม่เคยรู้สึก